สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่วงนี้ผมไม่สบายครับ โอ้ย เมื่อวานนอนทั้งวันเลย อ่ะวันนี้ จะพาเหล่าน้อยไปย้ายเหล็กสักหน่อยครับ เอาเจ้าฟ้าใสไปย้ายครับไปยก เดี๋ยว วันนี้จะพามาชมเหล่าน้อยขับเจ้าฟ้าใสขึ้นเทเลอร์กันหน่อยนะเอาเฮ้ยทำไมไม่สตาร์ทสักทีอะเอาเป็นไรของมันเอาไอเรา มันเข้าไปคือมิสซีรีแท้เฮ้ย เราเอ้ย เรา เป็นไร ฮะ เป็นไรทำไมไม่สตาร์ทอ่ะ ฮะ ปิดก่อน ปิดสวิตช์ปิดหมดเลย ดึงกุญแจออก เออ อ่ะเสียบไปไหม
ก็ไม่ได้เป่าเกาคืน
เออ
เอก็ไม่ปิด
แอร์ก็ไม่ปิด อะไรเสียบดีๆดิปิดไม่ได้เหรอ เสียบให้มัน ให้สวิตช์มัน on ก่อน รอมัน on รอมันดับก่อน ค่อยสตาร์ทเอาอะไร ฮะ ไม่ติดบ่ เอ๊ะไหนดูดิทำไมว่าไม่ติด เป็นอะไร นี่ เรางง เรางง เอาอึ๊บเอาโซ่ไปด้วย เราบอกงงเลยทำไมผมสตาร์ทไม่ติดวะ ปิดประตูเลยนะ เดี๋ยวฝุ่นเข้า ไอ้แดงลบแม่มึง โอ้ยนี่เนาะ ไม่รู้จักยานรถเลยเนาะ อ้าวมึงก็มาลบอยู่ตรงนี้อีกเนาะ เสียงนิ่มมากเลย แดง แดง ไอตัวนี้อยู่กับผมนานแล้วด้วยนี่ นานมากเลย เดี๋ยวพามาชมเหลา ขับเจ้าฟ้าไสขึ้นเทเลอร์ครับ มาดูทักษะเขาหน่อยสิ ผ่านไหม ขับขึ้นเองเลย ขับขึ้นเลย ฮะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินขึ้น ได้ไหม เคยขับขึ้นยัง
ยัง
ฮะ
เคยแต่ขับลง
เคยแต่ขับลง
ครับ
มันก็ไม่ต่างกันหรอก ขับเลย ค่อยยื่นมือไปต่ำๆนู่นก็ค่อยขึ้นค่อยๆขึ้น กดเลย กดเลย กด อีกอีกอีก อีก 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 ยกเลยยกเลย ยืดแขนมา ยืดแขนมาข้างหน้าอีก เดินมาเดินมา เดินมาเลยเดินมาเลย เดินมา เดินมาเลย เดินมาเดินมา เดินมา เบี้ยวนั่นน่ะนะเบี้ยว มา เดินมา มาเลยได้มาเลย เอาละสวยงาม ค่อยๆเดินมา สวย ต้องคอยบอกก่อนนะครับเพราะว่า เดินมา ขึ้นครั้งแรกครับ ไม่ให้ ขับขึ้นก็ไม่เป็นสักทีครับ ต้องปล่อยครับ รถมันยังใหม่รถยังแรงครับมันง่ายอยู่ ถ้ารถเก่าๆยากหน่อยไม่มีแรงเดินขึ้นแบบนี้ มา เลยมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ยกยกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบาๆเบา เบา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  เดินมาเดินมา เดินมา เดินมาเดินมา อ้าวยกยก ยกเบาเบา ยก เบาเบาเบา เบาเบาเบายกเลยยกเลยเบาเบา แจ๋ว แจ๋ว เดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามา เดินหน้ามา โอเค เดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาเลย เดินหน้ามาเลย เดินหน้ามา ดูมือเนี่ยดูมือคนโบกเนี่ย เดินมาเลย ยก ยก ยกไม่ดูมือเลยไม่มาดูมือคนโบกเลย เอ๊ะ โอ้ เดินมาเลยยกเลยยกเลย ยกเลยมันมีไม้อยู่ เดินมา มาเลยมาเลย เดินมาเลย เปลี่ยนมานี่หน่อย เดินมา เลย โอ้ยก หมุนเลย ผมอามาใกล้ๆหน่อย ค่อยๆค่อยๆหมุนไปหมุนไป หมุนไป อ้าววางเลย พอ จามแต่ละทีไหม เป็นไง ฮะ ง่ายไหม ฮะ ง่ายปะ เออ ง่ายอยู่คันนี้ เอาไม้ขึ้นด้วย รถตัวเดินมันยังแรงมันใหม่อยู่ มันขึ้นง่ายอยู่ถ้ารถเก่าๆต้องหมุนไปค้ำครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับผม